ครับ วันนี้เราจะมาคุยกันถึงเรื่องอาหารสุนัข Monge ที่เป็น grain free นะครับ grain free คืออะไร grain free ก็จะเป็นอาหารสุนัขนะครับที่จะไม่มีธัญพืช ตัวอย่างของธัญพืชที่ไม่มีในอาหารพวกนี้นะครับ อย่างเช่นพวกข้าวโพด ข้าวสาลี ข้าว หรือเมล็ดธัญพืชต่างๆนะครับ อันนี้คือคำว่า grain free ก็คือเราจะไม่ใช้เมล็ดธัญพืชพวกนี้ แต่เราสามารถทดแทนแหล่งคาร์โบไฮเดรตด้วยตัวอื่นๆนะครับ อย่างเช่นมันฝรั่งหรือว่าถั่วนะครับ ที่จะเป็นการทดแทนแหล่งของไฟเบอร์ แหล่งของคาร์โบไฮเดรต grain free ดีกับสุนัขยังไงเหรอครับ grain free ดีกับสุนัขเพราะว่ามันทำให้เกิดการแพ้น้อยลงนะครับ เพราะว่าสุนัขหลายตัวแล้วก็แมวหลายตัวเนี่ยจะมีการแพ้ธัญพืชได้นะครับ ซึ่งจะเกิดอาการคันนะครับ หรือว่าอาการลำไส้ที่ทำให้ท้องไม่ดีในสุนัขและแมวที่เกิดอาการแพ้ธัญพืชนะครับ เพราะฉะนั้นการลดหรือว่าการเอาธัญพืชออกไปเนี่ยก็สามารถทำให้สุนัขและแมวมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นนะครับ นอกจากนั้นสินค้า grain free เนี่ยก็จะช่วยในเรื่องของขนและผิวหนังที่จะมีสุขภาพที่ดี เพราะว่าเมื่อเราลดธัญพืชออกไปที่มันทำให้เกิดการอักเสบกับผิวของสุนัขนะครับ มันก็ทำให้ขนและผิวหนังเนี่ยมีสุขภาพที่ดีขึ้น มีขนที่เงางามมากขึ้น ใช้ grain free ดียังไงอีกนะครับ ก็จะทำให้มูลของสุนัขมูลของแมวที่ออกมาจะเล็กลงนะครับ เพราะว่าไออาหาร grain free เนี่ย <coughs> มันจะกากใยมันจะน้อยลงนะครับ มันก็ทำให้อึของสุนัขและแมวเล็กลงด้วย grain free ทำให้สุนัขและแมวเนี่ยมีแก๊สในกระเพาะน้อยลงนะครับ แล้วก็จะทำให้ช่วยให้ลมหายใจดีขึ้นนะครับ เพราะว่าอาหาร grain free เอาธัญพืชพวกนี้ออกไป และอีกจุดหนึ่งนะครับของอาหาร grain free เมื่อเราเอาธัญพืชออกไปแล้วเนี่ย แล้วเราก็เปลี่ยนแหล่งโปรตีนเอ่อขอโทษนะแหล่งคาร์โบไฮเดรตจากข้าวจากข้าวสาลีเนี่ยมาเป็นมันฝรั่งมาเป็นถั่วแล้วเนี่ย มันก็ทำให้เปอร์เซ็นต์ของเนื้อที่จะต้องใช้ในอาหาร grain free เนี่ยจะต้องมากขึ้นด้วย เพราะว่าเราลดคาร์โบไฮเดรตลดกากใยลงนะครับ เราก็ต้องไปเพิ่มในส่วนของเนื้อ เพราะฉะนั้นจะสังเกตได้ว่าอาหารที่เป็นพวกสูตร grain free เนี่ยจะมีอัตราส่วนของเนื้อที่เอามาใช้ผลิตมากขึ้นนะครับ วันนี้ผมจะขอแนะนำสินค้าของ Monge สามสี่ ตัวนะครับ ที่เป็นสูตรของ grain free นะครับ ตัวแรกที่เราจะพูดถึงจะขออนุญาตพูดถึงตัวอาหารกระป๋องก่อนนะครับ อาหารกระป๋องของ Monge ที่เป็น grain free เนี่ยมีอยู่สองสูตรนะครับ จะมีสูตรของ เนื้อไก่และสับปะรดนะครับ แล้วก็สูตรเนื้อกระต่ายกับแอปเปิลนะครับ คอนเซปต์ของเขาก็คือว่าอย่างที่เราเรียนให้ทราบว่าเป็น grain free แล้วก็อันนี้จะเป็นสูตรที่เรียกว่า monoprotein ด้วยนะครับ เป็นสูตรเนื้อไก่สับปะรด grain free แล้วก็ monoprotein เพราะฉะนั้นตัวนี้ค่อนข้างจะเรียกว่าครบเลยในความเป็นพรีเมียมนะครับ ค่อนข้างจะครอบคลุมไปได้หลายอย่างนะครับ ส่วนอันนี้จะเป็นสูตรกระต่ายและก็แอปเปิลนะครับ เป็นสูตร grain free เช่นเดียวกัน แล้วก็ monoprotein แปลว่าอะไรทั้งสองตัวนี้ก็คือว่า หนึ่ง เราไม่ใช้ธัญพืช อย่างเช่นตัวนี้เราจะใช้เป็นแอปเปิลแทนนะครับ ตัวนี้เราไม่มี เมล็ดธัญพืช เราก็จะใช้เป็นสับปะรดแทน ตัวนี้เราจะใช้เนื้อไก่อย่างเดียวนะครับ เราจึงจะเรียกว่า monoprotein อันนี้ก็เช่นเดียวกัน จะไม่มีเนื้ออย่างอื่นเลยนะครับ จะใช้แต่เนื้อกระต่ายอย่างเดียว จะเป็น monoprotein เนื้อกระต่ายนะครับ ทำไมถึงเป็น monoprotein เพราะว่า monoprotein เนี่ย สุนัขบางตัวอาจจะแพ้ สมมุติว่าแพ้เนื้อไก่แล้วกันนะครับ อาหารกระป๋องทั่วไปที่บอกว่าเป็นสูตร เอ บี ซี ดี อะไรก็แล้วแต่ เขาบอกว่าใช้เนื้อกระต่าย แต่เขาอาจจะมีเนื้อไก่ปนเปื้อนอยู่ข้างในด้วย เป็นวัตถุดิบต่างๆ หรือจะเป็นน้ำมันพืช น้ำมันไก่นะครับ ซึ่งพวกนั้นจะไม่ได้เรียกว่า monoprotein แต่ว่าของสูตรของมอนเจ้สองสูตรนี้นะครับ เขารับประกันเลยว่าเขาจะไม่ใช้โปรตีนจากเนื้อสัตว์อื่นๆเลยนอกจากกระต่ายหรือว่าไก่เลย เพราะฉะนั้นในนี้จะไม่มีเนื้อใดๆเลย ไม่มีน้ำมันอย่างอื่นนะครับ ที่เรียนไปนะครับว่าพอมันเป็นสูตร grain free ปุ๊บเนี่ยไม่มีธัญพืชนะครับ เปอร์เซ็นต์ของเนื้อก็ค่อนข้างจะสูงมากนะครับ อย่างเช่นสูตรของ เอ่อไก่สับปะรดเนี่ย composition มันนะครับก็คือเอ่อวัตถุดิบที่เอามาใช้เนี่ยจะใช้เนื้อไก่เนื้อไก่แท้ๆนะครับ มากกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ส่วนที่เหลือเนี่ยจะเป็นเรื่องของมันฝรั่ง แอปเปิลนะครับ แล้วก็แร่ธาตุต่างๆ อีกไม่ถึง สิบเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นตัวนี้ค่อนข้างจะเรียกว่าพรีเมียมมากนะครับ เป็นเนื้อไก่ล้วนๆ มากกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ในนี้นะครับ กากใยก็มาจากสับปะรด แล้วก็มันฝรั่ง เช่นเดียวกันนะครับ เช่นเดียวกันกับสูตรเนื้อกระต่ายนะครับ ในนี้นะครับจะเป็นเนื้อกระต่ายมากกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนประกอบส่วนที่อื่นที่เหลือเนี่ยก็จะเป็นมันฝรั่งแล้วก็กากใยที่ได้จากแอปเปิลนะครับ แล้วก็แร่ธาตุ สินค้าเป็นสินค้าที่ผลิตจากประเทศอิตาลีนะครับ เหมาะสำหรับสุนัขโตนะครับ เป็น adult นะครับ จะเป็นกระป๋องหูดึงนะครับ ทั้งสองสูตรนี้นำเข้าจากอิตาลี ต่อไปนะครับ ผมจะขอพูดถึงตัวอาหารเม็ด Monge Natural Super Premium สองสูตรนี้นะครับ สูตรข้างซ้ายนี่จะเป็นสูตรของ อสุนัขพันธุ์ทอยนะครับ จะมีไฮไลท์สีแดงอยู่ที่ ไซส์ของสุนัขคือ extra small เป็นสุนัขพันธุ์จิ๋วที่เมื่อโตเต็มที่แล้วน้ำหนักไม่เกิน สอง กิโล ส่วนอันนี้จะเป็นสุนัขพันธุ์เล็กนะครับ อันนี้จิ๋ว อันนี้เล็ก นะครับ จะมีไฮไลท์สีแดงอยู่ที่สุนัขพันธุ์เล็ก สำหรับสุนัขที่เมื่อโตเต็มที่ไม่เกิน สิบ กิโล สูตรของเขานะครับจะเป็นสูตร Salmon with rice เป็น monoprotein นะครับ อันนี้ก็จะเป็น monoprotein เหมือนกัน เป็นสูตรที่ใช้โปรตีนอย่างเดียวก็คือสูตร จากแซลมอนอย่างเดียว จุดขายของเขานะครับ ก็คือว่าใช้แซลมอนอย่างเดียว เขาใช้ เอ็กซ์ โอ เอส หรือ Xylo Oligosaccharide นะครับ ซึ่งเป็น last generation ของ prebiotic ก็คือเป็น prebiotic ที่พัฒนาล่าสุดเลยนะครับ อันนี้เพื่อที่จะช่วยให้ ลำไส้มีสุขภาพที่ดีนะครับ สำหรับสุนัขพันธุ์เล็กก็จะเป็น Special Kibble Size จะทำให้ ขนาดเม็ดเล็ก เหมาะกับฟันและกรามของสุนัขพันธุ์เล็ก เขาใส่พวก superfood เข้าไปนะครับ อย่างเช่น artichoke นะครับ echinacea echinacea ซึ่งเป็นสมุนไพร oregano garlic นะครับ พวกนี้จะเป็นพืชสมุนไพร สกัดมานะครับ อันนี้จะเป็นขนาด แปดร้อย กรัม ลองดูด้านหลังถุงนะครับ อันนี้เขาจะบอกว่าเขาจะเป็น monoprotein salmon with rice ก็คือใช้สูตรของแซลมอนและปลา ในนี้จะใช้ ปลาแซลมอนล้วนๆนะครับ อย่างเดียวเลย ก็คือจะใช้แซลมอนแห้ง สามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ปลาแซลมอนสด สิบเปอร์เซ็นต์ รวมกันนะครับ ในนี้จะใช้เนื้อปลาแซลมอนมากถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ที่เหลือก็จะเป็นส่วนประกอบอื่นๆ อย่างเช่นข้าว สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ข้าวโพด ไขมันไก่นะครับ beet pulp เอ่อ เอ็กซ์ โอ เอส นะครับ คราวนี้เรามาดูตัวมินินะครับ สูตรมินิ สุนัขพันธุ์เล็ก ผลิตในประเทศอิตาลีเหมือนกันนะครับ กลุ่มนี้ของ Monge เป็น monoprotein แปดร้อย กรัมนะครับ สูตรของ mini adult Salmon and Rice นะครับเขาจะใช้สูตรนี้ก็เหมือนกันเลย จะใช้ปลาแซลมอนแห้ง สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์ แล้วก็ปลาแซลมอนสด สิบเปอร์เซ็นต์ แซลมอนสดดียังไงนะครับ แซลมอนสดเนี่ยจะทำให้ ความน่ากินของ อาหารสุนัขเนี่ยน่ากินมากขึ้น ส่วน เอ็กซ์ โอ เอส นะครับ หรือว่า ไอ้พวก superfood นะครับ อย่างเช่น Echinacea นะครับ garlic พวกนี้ก็ยังมีเหมือนกัน ทั้ง สี่ สูตรนี้นะครับ ตอนนี้มีวางจำหน่ายในประเทศไทยแล้ว ถ้าท่านสนใจนะครับ สามารถหาได้ตามเพจช็อปชั้นนำทั่วไป แล้วก็ใน Shopee Lazada จะมีจัดจำหน่ายนะครับ ขอบคุณครับ